วันนี้พี่จะมาขอท้าเองให้เล่น ID ใหม่ โดยที่ห้ามปลูกผักห้ามเทรดกับคนในเซิร์ฟห้าม
แล้วเติม Robux ซื้ออะไรได้ป่ะครับ
เติม Robux ห้ามทุกอย่างที่เป็นเงินในเซิร์ฟนี้
แล้วผมจะทำสวนได้ไงครับเนี่ย
เดี๋ยว เอาอันนี้ก็เรื่องของเองนะครับ เพราะว่าพี่ท้าไง แต่ว่าพี่จะเอา raccoon ให้ก่อนอ่ะเอาไปใช้ดูจะต้องทำยังไงอ่ะ3ตัว
โอ้ โหแล้วคุณยักษ์
บึ้ม ธรรมดาอยู่แล้ว3ตัวปึ้ง
โอ้ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมได้ไอเดียในการหาเงินนะทุกคนสังเกตนะตอนนี้พี่มีแค่20เท่านั้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเอาแรคคูนไปขายกันนะครับมาดูกันว่ามันจะขายได้เท่าไหร่
ไปนั้นไม่ได้นะไม่คนดู
เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยครับผมย้อนวันวานอ๋อผู้เล่นใหม่เขาจะซื้อแครอทกันเฮ้ยห้ามปลูกนี่พี่ใช่ปะ
ห้ามปลูกครับ
เพื่อนงั้นเราต้องวางแรคคูนไปก่อนนะทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่จะทำการแบบสุ่มเซิร์ฟหาคนรวยๆเว้ยแล้วเราจะ AFK กันนะเพื่อนๆมาดูว่าน้องแรคคูนจะเอาผลไม้อะไรมาให้พี่บ้างทำไมพี่แปมมาเล่นคนเดียวใช่ปะครับไม่ได้มากับน้องปิมมี่นะทุกคนนะคือว่าน้องปิมอ่ะไปเสริมสวยมาทุกคนนะไปทำจมูกเสริมสวยมาอะไรเงี้ยนะครับก็ถ้าอยากให้พี่ปิมมาออกคลิปพี่เร็วๆนี้นะครับหรือแบบอยากให้หายไวๆก็กดไลค์กันมาด้วยนะทุกคน อุ้ยทุกคนครับตอนนี้นะครับผมพี่ก็ยืนหนาวมานานแล้วเพื่อนๆกับน้องแรคคูนในสวนพี่อ่ะโอ้โหเรายังไม่มีตังค์สักบาทเลยนะครับตอนเนี้ยเราได้ไปเจอกับสวนคนรวยเว้ยข้างๆสวนพี่เนี่ยดูหน่อยดิโอ้ candy blossom ต้นสายไหม สรุปชื่อภาษาไทยมันชื่อต้นสายไหมจริงเหรอวะอุ้ยนี่ถ้าแรคคูนพี่มันมาสวนนี้นะอิ่มเลยเดี๋ยวเราอิ่มเลยเพื่อนแต่ว่าถ้าพี่มี Robux นะทุกคนนะเฮ้ยแต่พี่มีนะเพื่อนๆถ้าใครอยากให้พี่ขโมย 1,000 ไลค์พี่จะ add เพื่อนคนนี้ไปนะขอ 1,000 ไลค์นะทุกคนนะเราจะขโมยอันใหญ่ๆนะเนี่ยอันเนี้ยแต่พี่โจท้าเราห้ามใช้ Robux อะเพื่อนอดไว้ก่อนเว้ยอดไว้ก่อนอดไว้ก่อนอันนี้สวนใครวะข้างๆกันเบ้ยว่าเลี้ยงผึ้งนะฮะสวนหรือป่าช้าครับเนี่ยรกไปเป้าอุ้ยมีแต่ผลไม่แพงเลยอะและคุณพี่อย่ามานะสวนเนี้ยมันไม่แพงอย่ามานะโอเคครับตอนนี้น้องและคุณเราอีก2 นาทีจะเริ่มปฏิบัติการกันนะทุกคนนะเดี๋ยวรอน้องและคุณกันว่าจะไปสวนไหนแล้วก็มีสวนตรงนู้นด้วยนะครับทุกคนเห็นปะสวนตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นอะ Moon Mango อะไรน่ะก็งั้นๆนะเป้าหมายพี่ก็คือนี่เลยครับสวน candy 10 วิ10 วิ10 วิเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย Let's go
หายไป
เอาแล้วคุณพี่วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับเอาเหลือสวนอะไรเนี่ยเอาแล้วแรคคูนเราความสามารถไม่ทำงานเลยเอาจากนั้นนะครับพี่ได้ทำการ AFK นะครับมาดูกันว่าน้องแรคคูนจะให้อะไรเราพี่ก็ได้ candy มาแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลองปล่อย AFK ไปยาวๆดูนะทุกคน สอนวิธีการหาแรคคูนฟรีถ้าใครอยากเอาไปทำตามนะครับกดไลค์ให้พี่ก่อนนะลองชวนเพื่อนไปทำแบบนี้ดูเฮ้ยนั่นมันสวนพี่โจ้หรือเปล่าวะนั่นอะมาทำอะไรตรงนี้วะอ๋อน่าจะมายืน AFK เอา buff หรือเปล่าวะเนี่ยสวนข้างในว่าจะเก็บ ติด buff เยอะแน่ๆเลยวะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ฮัลโหลพี่มาทำอะไรเนี่ย
ก็มา on เอา buff เฉย
เอ้ยเอาพี่เมื่อกี้ผม trade ผิดอะใช่ป่ะเมื่อ
ๆเห็นอะไร เออพี่เห็นอยู่นะ
กี้แม่ผม trade แรคคูนไปอะ
ใช่เหรอ
เออน่าจะแรคคูนเนี่ยในตัวผมไม่มีเลยเนี่ย
ไม่ใช่ ตัวนี้ป้า ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับแรคคูนครับ
เอ้า ใช่เหรอวะ แรคคูนเหรอวะ เองได้กดใจไว้ไหม
ไม่พี่
ไหนวะ โอ้แรคคูนสามตัวเลยไม่ได้กดใจอ่ะ
เมื่อกี้ว่าจะมาดูส่วนพี่เนี่ยจะมาดูส่วนพี่เนี่ย
หรอเออวะอ่ะตัวนี้ละกันนะ
ไม่ใช่ของผมตัวใหญ่ๆพี่ไอ้วันนี้อยู่
เอาจริงเหรอวะ
โทษนะพี่แม่งกดโดนเว้ยโอ้โหเซ็งเลยขอโทษพี่ว่าจะมาดูพี่เนี่ยเห็นพี่มาออนเกมเฉยๆเนี่ย
เอ้า เหรอ เออว่ะ
ใช่ตัวนี้แหละของผมอะ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอาละไก่ตัวนี้มาจากไหนเนี่ย
ใครอยากให้พี่เอาแรคคูนไปแจกนะเพื่อนๆนะกดไลค์กันมา หลังจากที่พี่ได้ AFK มานะครับเพื่อนๆมาดูกันว่าวันนี้เราได้ผลผลิตอะไรกันมาบ้างนะครับทุกคนทานตะวันยักษ์จากน้องแรคคูนนะครับแล้วก็มะพร้าวแช่แข็งอันนี้พี่ให้อาหารน้องแรคคูนเลยละกันปั๊บอะไรอีกแก้วมังกรแช่แข็งโอเคนะครับผมอีกเฮ้ยเหมือนพี่จะได้ candy มาด้วยนะทุกคนนะเหมือนจะมีนี่ครับมีแอปเปิลนี่นะครับพี่ได้ candy มา2อันนะทุกคนนี่2อันนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คราคา candy กันทุกคนมัน bug อันเล็กนะเวลาแรคคูนไปก๊อปปี้มาทุกคนมันจะชอบแบบ bug อะไรเงี้ยเท่าไหร่เพื่อน อุ้ย 18B อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่อันนี้ 5B เฮ้ยใช่หรอวะ2อันเนี้ยเดี๋ยวเราลองขายดูทุกคน candy เดี๋ยวพี่ลองขายดู I want to sell it อุ้ย 5,000 ล้านแล้วครับ อีกอันนึงอีกอันนึง I want to sell ปั๊มโว้ 24,000 ล้านก็ตอนนี้นะครับพี่คิดภารกิจอะไรออกแล้วทุกคน ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราจะทำการแต่งตัวเป็นแอดมิน Grow a Garden นะเพื่อนๆแล้วพี่อ่ะจะไปแบบว่าทำการให้ผลผู้เล่นใหม่แต่งเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนให้กี่คะแนนครับสำหรับเซตนี้นะครับจริงๆพี่ก็ตั้งใจแบบว่าไม่ได้หาผู้เล่นใหม่หรอกเราแบบเจอใครในเซิร์ฟเราก็ไปให้ผลไม้เขาเลยนะทุกคนเมื่อแอดมิน Grow a Garden มาทำการให้ผลไม้ผู้เล่นในเซิร์ฟโอ้โหส่วนผู้เล่นใหม่ว่าเราให้นายเราให้นายรับไปเลยปึ๊บปึ๊บไม่รับเฉยมี queen bee นะครับเดี๋ยวพี่ให้ปึ๊บรับไหมรับไหม รับเรียบร้อยไอคนนี้กำลังดูผลไม้ขายตังนายไม่น่าพอซื้อผลไม้นะนายเราให้รับไปเลยรับไปเลยขอบคุณเฮ้ยเขาขอบคุณเรามาว่ะคนนี้เอาไปรับไปเอ้ยรับละรับละรับละคนนี้เอาด้วยคนนี้เอาด้วยเราให้ด้วยเราให้ด้วยให้ทุกคนนะครับเจอใครผมให้หมดครับกระน็อกทรงช่าง โรบอกเกมซิ่ง 140B เลยนะเนี่ยว้าวอะไรนายมีผู้เล่นใหม่มาครับใครวะเนี่ยสวนใครวะโอ้จุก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 โอ้ อย่างกับสวนในฝันสมัยเด็กๆอะไรเงี้ยทุกคนนะไหนเจ้าของสวนอ่ะที่ก็ชอบอยู่นะครับดูทางเข้าเขาดิเดี๋ยวเราจะให้รางวัลสวนนี้กันอยู่สายอยู่สายคนนี้ออกคนนี้อ่ะรับไปรับไปมาทุกคนครับเดี๋ยวเราจะลองขายผลไม้ทุกผลที่มีในตัวพี่ดูมาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะทุกคนนะปั๊บดูนะตอนนี้พี่มี 182B เดี๋ยวเราจะทำการขายทั้งหมดเลยนะทุกคนนะฮะ I want to sell my inventory ว้าว 5,580B ทุกคนจำกติกาที่พี่โจให้พี่มาได้ปะบอกว่าห้ามปลูกอะไรในนี้ใช่ปะห้ามปลูกห้ามปลูกครับผมห้ามขอผลไม้อะไรอย่างงี้เนาะใช่ปะเดี๋ยวเราจะทำการแต่งสวนนะเดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าจบคลิปอะสวนพี่จะเป็นประมาณไหนนะทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับเพื่อน กลับมาประกวดสวนกันวันนี้สวนไหนถูกใจพี่รับไปเลย candy 8,000 B น้องแรกคุณพี่ไปจิกมาให้เองนะครับเดี๋ยวหาว่าหมูอ่ะเดี๋ยวหาว่าหมูอ่ะขอเช็คราคาหน่อยเด้ ปังว้าว 8,000 B จริงมานะครับวันนี้นะครับผมมาประกวดสวนกันและวันนี้นะครับพี่ได้สุ่มผู้ติดตามมานะทุกคนนี่นะครับอยู่ในเซิร์ฟของเราแล้วนะครับผู้ติดตามมาเริ่มดูสวนน้องคนแรกกัน Hello Garden พี่จะให้คะแนน 1-5 นะครับผมมานะครับผมมีต้นอุ้ยต้นถั่วทองคำอุ้ยต้นถั่วทองคำว่ามีไข่ทองคำอยู่ข้างบนเปล่าแล้วก็ปลูกเป็น moon melon จำนวนมากนะทุกคนนะฟาร์มก็ค่อนข้างจะโล่งนะครับคนนี้นะมีต้น moon blossom อันนี้ก็แอบสบายตาเอาไป1คะแนนน้อง Hello เอาไปเลย1คะแนนตกรอบนะครับผมไปคนใหม่มาเลยคนไหนสวยสุดอะพี่เลิกดูคนที่เหลือครับคนต่อมานะครับผม 5Y อู้กดไลค์ส่วน28มีทุเรียนยักษ์1ต้นโอ้ขนาดต้นคือโคตรใหญ่แต่ดูผลผลิตดิทุกคน <laughs> ทำไมมันสวนทางกันขนาดนี้วะ เฮ้ยต้นยางใหญ่แล้วดูขนาดผล นี่อ๋อทางเข้าให้ความเป็นแบบธรรมชาตินะครับให้ความเป็นแบบธรรมชาติมีพริกทองคำมีพริกทองคำอุ้ยจัดแบ่งโซนดีนะแบ่งโซนดีอยู่นะแบ่งโซนดีอยู่นะคนนี้อุ้ยแต่ลกว่ะป่าดงดิบหรือเปล่าเอาไป2คะแนนพอคนนี้เอาไป2คะแนนพอครับเพื่อนตกรอบเจอกันใครจะเข้าก็เข้าคนนี้ใครเนี่ย AWP ไม่มีอะไรเลยเอ็งเข้ามาทำไมน้องตกรอบไปครับน้องแม็กการ์เด้นโอ้ มีแบ่งโซนแบ่งสีว่าโอ้โหปลูกแตงโมยักษ์อีกละเอ้ยมี candy ด้วยเอ้ยไม่ใช่อ่ะ moon blossom คนนี้เอาไป2คะแนนตกรอบไปเลยฮะเพื่อนเหลือคนเดียวใครวะเนี่ยคนใหม่เนี่ยว่าคนใหม่มีใครมาไหมมีใครมาไหมเข้ามาเลยครับ small เล็กอุ้ยอุ้ยให้ธีมแบบอบอุ่นอะแบบโลกแฟนตาซีอะทุกคนดูดิให้ธีมอบอุ่นโลกแฟนตาซีสีส้มอบอุ่นนะครับโทนอบอุ่นนะตรงนี้ไม่รู้ว่าวาดรูปอะไรเหมือนกันนะตรงเนี้ยดูดิรูปไข่ไก่หรือเปล่าไข่ไก่ตัวนี้ก็มินิมอลมินิใจนะครับนี่มีปิ้งย่างทีวีจุดพักปลูกต้นไม้เล็กน้อยๆพอ ตรงนี้ก็แบบนี่เหมือนกำลังจะทำทางขึ้นไปไหนไปไหนไม่รู้นะครับเป็น map กระโดดใช่ปะโอเคโอเคอยู่ผ่านเข้ารอบผ่านเข้ารอบคนนี้นะครับ UWU อุ้ยบ้านมันอยู่ข้างบนหมดทุกคนอุ้ยต้นรังผึ้งต้นรังผึ้ง โอ้พี่ยังไม่ได้ทำเลยนะต้นรังผึ้งเนี่ย โอ้เหมือนจะทำรังผึ้งยักษ์ว่ะอุ้ยมีต้นทานตะวันด้วยฮะติด buff อะไรบ้างเนี่ยเช็คหน่อย buff ทอง pollinate celestial moonlit อุ้ยทานตะวันแบบติด buff เยอะมากครับทุกคน ตึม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 คนต่อมานะครับน้อง ABC โอ้โห ว้าวแหลกเลย โอ้คนนี้แม่งสุดยอดว่ะต้นอะไรเนี่ย sugar apple โอ้ต้นใหม่นะครับเฮ้ยถึงจะรกแต่สวยว่ะพี่ว่านะถึงแบบจะดูรกนะครับแต่ว่าโอ้แบ่งโทนสีได้สวยว่ะพี่ว่านะ ดูดิพี่ว่าแบ่งโทนสีสวยดีอ่ะเออว่ะ ไม่น่ามีใครตึงเท่าน้องคนนี้แล้วว่ะในเซิร์ฟนะครับตอนนี้นะตอนที่พี่หลับตาดูตอนนี้นะครับมาน้อง ABC รับไปเลย1นิ้วโป้นะครับและก็รับไปเลย candy 8,000B นี่แหละครับผู้ประกวดสวนชนะของเรา รับไปเลยครับเตงโอ้โหยกให้เป็นแชมป์ในคลิปนี้เลยนะครับใครอยากมาอวดสวนให้พี่ดูอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คลิปนี้กันด้วย